ผมคิดว่าอีกปีสองปีเนี่ยจะถึงจุดซึ่งทองคําจะระเบิดใหญ่ระเบิดใหญ่กว่านี้อีกเหรอคะคุณลุงปีหนึ่งอันนี้แค่จริงเขาบอกนะฮะเพราะฉันไม่ต้องรีบขายทองตอนนี้ะครับมันจะขึ้นอีกเลือกใหญ่จนถึงการพังของระบบเศรษฐกิจนั่นแหละแต่ถ้าระบบเศรษฐกิจยังเป็นอย่างนี้นะฮะทองคำก็ยังไปอยู่จะต้องไปขายออกก่อนทําไมล่ะฮะไม่มีเหตุผล ก็ทองคําเป็นของดีเนี่ยเราจะเตะมันทิ้งทําไมอ่ะก็ถือเอาไว้นะยังไงก็ไม่ควรขายทองคำาถ้าจะขายนะฮะเงินที่ได้มาเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นทันทีห้ามเก็บเป็นเงินถ้าถ้าคนมีทองอยู่ในมือนะฮะนั่งทับไปก่อนรอจนกระทั่งอินดิเคเตอร์ตัวนี้มันเปลี่ยนเป็นสีแดงเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้ามันยังอัพเทรนด์อยู่เนี่ยพันนึงก็ไม่ขายหมื่นนึงก็ไม่ขายแสนนึงก็ไม่ขาย ตอนนี้ราคาก็ขึ้นมาเยอะนะคะก็จิตวิทยานะคะคนก็จะมองว่าขึ้นมาเยอะแล้วก็อินดิเคเตอร์บางอย่างก็บ่งชี้นะคะว่ามันดูจะโอเวอร์บอทหรือเปล่านะคะจะแพงเกินไปจนก,กระทั่งจะปรับฐานแล้วหรือ,อยังนะคะหรือว่าบางคนอาจจะรอย,ย่อเพื่ออยากจะเข้าซื้อในต้นทุนที่ถูกกว่าตอนนี้ก็ได้นะคะคุณลงุงจะมีคําแนะนําเรื่องนี้ยังไงบ้างคะคุณลุงคะเรารอย,ย่อแล้วค่อยซื้อดีไหมคะ ไม่ต้องรอย่อเพื่อซื้อถูกกว่าฮะก็อ,อยู่กับมันอย่างเงี้ยแล้วมันย่อมาอะไรค่อยซื้อเพิ่มจะต้องไปขายออกก่อนทําไมล่ะฮะไม่ไมีเหตุผลก็ต้องทาเป็นของดีเนี่ยค่ะดีมากเลยขึ้นมาตลอดทํากําไรเราตลอดแล้วจะเตะมันทิ้งทําไมอะ่ะก็ถือเอาไวนะ้อ่ะฮะแล้วถ้ามันยอ่ทอทํายังไงย่อก็ซื้อเพิ่มก็เหมือนในอดีตนะฮนะเวลาย่อเราก็ซื้อเพิ่มตามตามหลักการของเราค่ะ ก็ไม่ยังไงก็ไม่ควรขายทองคำคนระับถ้าจะขายนะฮะเงินที่ได้มาเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นทันทีห้ามเก็บเป็นเงินถ้าเก็บเป็นถ้าเงินถ้าเงินที่ได้มาเก็บเป็นซิลเวอร์นะสมมุตินะฮะมันก็เกิดวิธีลงทุนแบบโบราณน,นี่ยที่เขาเรียกว่าสเตรดเดิอะระหว่างส <c oughs> องเบสิสอะเหมือนบางคนซื้อซื้อเนีย f u ฟิวเจขายฟาฟิวเจอรไกลๆเนี่ยทำเซตเติลอะไรอย่างเงี้ย อัน,นีก็เอาแชร์ระหว่างเงินกับทองก็ได้แล้วก็เทคโปรฟิตไปแล้วถือเงินแทนถ้ามันขึ้นเราก็ไม่ตกรถเพราะเงินยังขึ้นอยู่พอมาทองมันแข็งกว่าเงินเราก็เปลี่ยนกลับมาเป็นทองแทนนะฮะก็เล่นอย่างนั้นก็ได้แต่ไม่แนะนําเลยที่ให้ขายทองแล้วถือเป็นเงินในธนาคารเพราะเงินนี่มันเสื่อมค่ามากเหลือเกินนะฮะดูซิเงินตอนนี้เป็นยังไงนโยบายแบงค์ชาติ อย่างหนึ่งด้วยวัยรัฐบาลอย่างหนึง่งมันไปมันมันมัน,ม,นมันกละคนไป้หมดแล้วเราเห็นไหมว่านี่สินมันล้นพ้นตัวทั้งโลกอะ่ะนะทั้งโลกอะ่ะแล้วก็ขายพันธบัตรขายแล้วก็ไม่เคยออกแล้วมันมันแย่เต็มทีแล้วแต่จะจะขึ้นดอกเบี้ยล่ะเพื่อจะขายพันธบัตรให้ออกขึ้นดอกเบีย้ยไอ้นี่สินกลัวเรือนก็ตายอะสิเป็น non performing ลนหมดประเทศก็พังอีก เพราะฉันไม่ขึ้นกระพังขึ้นกระพังเพราะฉันไม่ต้องรีบขายทองตอนนี้นะครับมันจะขึ้นอีกเลือกใหญ่จนถึงการพังของระบบเศรษฐกิจนั่นแหละนะฮะแล้วมันจะก็เลยเกิดขึ้นให้ว่านอีกทีแต่ถ้าระบบเศรษฐกิจยังเป็นอย่างนี้นะฮะก็ก็ก็ทองคำก็ยังไปอยู่วันนี้เห็นมีข่าวใน TPI พลีนหรืออะไรที่ขายหุ่นน่ะ เกรด BBB ีสามอันน่ะก็ next to j u จังบอลน่ะแต่หมดนะพราะคนไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรกันตอนนี้มันเป็นปัญหาของประเทศะนะฮะแล้วเศรษฐกิจของเราก็ตึงเหลือเกินกู้เงินแบงก์ตอนนี้จะทำโปรเจกต์ใหญ่ๆเนี่ยไม่มีเงินใ,ให้กู้คนก็กลัวแบงก์รันกันใช่ไหมตอนนี้บอกไม่ต้องกลัวเลยเมืองไทยในใวิเศษที่สุดเลยแบงก์รันเกิดกับเมืองไทยไม่ได้ฮะเพราะเราไม่มีเงินให้รัน ไปถอนงินอยากแบงค์นี่ไม่มีให้ถอนลองดูสิจะถอนสักล้านสองล้านยังต้องโทรศั์ไปบอกก่อนเลยไม่มีเงิน,น,นเพราะฉะนั้นถือไว้แต่ครับตองคําเนี่ยยังจะขึ้นอีกเยอะครับเฮือกใหญ่ที่คุณลุงบอกหรือว่าจะขึ้นอีกเยอะเนี่ยนะคะเอาเฮือกก่อนก็ได้คะ่ะคุณลุงครับหมายถึงาไทม์เฟรมยาวนานขนาดไหนคะคุณลงุงหลักปีหลักห้าปีหรือว่าหลักสิบปีคะคุณลงุง คือโลกเนี่ยมันมันมันเป็นหนึ่งเดียวมันรวมกันมันก็ปกครองโดยสิบสองตระกูลของของอผู้ผู้ครองโลกอะดิปเศดอยู่เบื้องหลังอะซึ่งจริงๆตามคัมภีร์โบราณจริงๆอะเขาบอกมีสิบามแต่ตระกูลที่สิบสามเขาไม่เคยเปิดเผยอะไรนี่เป็นเรื่องลึกลับสนุกนะเรื่องโลกโบราณเรื่องอะไรต่างๆนานาที่คุมโลกอยู่ มันขึ้นกับว่าเขาต้องการอะไรนะฮะเขาต้องการสงครามนะฮะเพื่อจะชิงทรัพยากรชิงทรัพย์ความมั่งคั่งทั้งหมดในโลกเป็นหัวให้หมดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยเนหะ็นไหมก็พังหมดไปแล้วเป็นแดบแถบนะครั้ง,งที่สองนี่เยอรมันญี่ปุ่นพังหมดแบงก์กอฟฟิงแล้วโดนยึดหมดนะฮะตอนนี้เรากำลังอยู่ในครั้งที่สามเนี่ยเขาก็กำทำให้ทาง middle e a s มันลบกันพวกแขกรวมตัวกัน เราลบกับฝรัง่งใช่ไหมส่วนทางจีนก็ไม่รู้จะเกิดขึ้นหรือเปล่าพวกนี้มันเพื่อเพื่อคนกลุ่มนี้จะขายเป็นอุตสาหกรรมอาวุธอะไรต่างๆน,นะเพื่อความมั่งคั่งของเขานะครับเพราะฉะนั้นโลกในมันปันป่นป่วนแน่ร่เราจะดูว่ามันจะปั่นป่วนถึงที่สุดเมื่อไหร่เนี่ยก็ดูอย่าง,อย,างอย่างการปฏิวัติฝรั่งเศสเป็นหลักเขาจะทําลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ต่อเมื่อเขาทําลายสถาบันกษัตริย์ก่อนเท่านั้น ก็ถ,ถึงต้องโค่นกษัตริย์ก่อนนะจับตัดหัวหมดนะ,นะตราบใดที่บ้านเรายังมีสาบันครบอยู่นะทั้งสามสาบันตราบนั้นเรายังไม่มีปัญหาแต่ว่าโลกในมีปัญหาแน่เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอีกปีสองปีเนี่ยจะถึงจุดซึ่งทองคำจะระเบิดใหญ่ฉั้นตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่ถือไปก่อน ระเบิดใหญ่กว่านี้อีกเหรอคะคุณลงุงปีหนึ่งห oh, <อ>้าอรอันนี้มันแค่ตีนเขาบอกนะฮะบอกแล้วไนงะตอนนี้มันแค่ตีนเขากําลังจะ,อะบอกว่าเป้าหมายเข้าน้ามันอยู่ที่ประมาณสองหมื่นกว่าดอลลาร์นะครับเพราะนี่สี่พันนี่สี่พันนี่มันเรื่องเล็กอะค่ะสองหมื่นมา <c oughs> จากตัวเลขในทางเทคนิคอลหรือว่ามาจากอะไรคะคุณลุงคะก็ความปั่นป่วนของโลกอะพอสองครามเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสองหมื่นกว่าแน่ๆ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ,อเมื่อเราดูาาเดี๋ยวนะฮะดูอันนี้ผมให้ดูอันนี้นิดหน,นึ่งเนี่ยมูลค่าเงินของของเยอรมันตอนแพ้สงครามเห็นไหมเนี่ยจากจากาหนึ่งอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันกลายเป็นเท่าไหร่เนี่ยล้านล้านอ่ะดื้อ เนี่ยที่มันเสื่อมค่าลงอะ่ะ <c oughs> เพราะฉะนั้นการที่ทองคําเนี่ยซึ่งมันคงคุณค่ามันเองเนี่ย <c oughs> แล้วเงินจะเปลี่ยนไปเรื่อยขึ้นไปถึงขีดบนนี้ <c oughs> ก็เป็นเรื่องธรรมดานะไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะแล้วก็ถ้าเราพิจารณาถึงเรื่องอ่เรื่องที่เขาเจออ่าทำตีค่าทองคำใหม่ะนะฮะ <c oughs> อ่าที่ว่าจะเอาเท่าไหร่ดีจากสามสิบเหรียญเป็นสามพันสี่พันดีไหม ในใอดีตเนี่ยเขาไม่ได้ตีกันแค่นั้นนะอย่างเงินไร g ์โกโกที่เป็นแบ็กอัพไรซ์มาร์กอยู่เนี่ยฮะมันรีแวลขคือไปถึงเท่าไหร่เนี่ยจากจากหนึ่งต่อหนึ่งไปถึงหนึ่งต่อ,ตอเป็นเป็นบิลเลียนนะเห็นไหมเปอร์เซ็นต์นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ยมันมันอะไรแปลว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะฮะเมื่ออะไรก็เกิดขึ้นได้ก็แปลว่าอทองคําตอนเนี้ย น่าจะยังอยู่ที่ตีนเขาเท่านั้นเองที่เราที่เราอยู่ตรงเนี้นะฮะผมขยายหน่อยเมื่อกี้เราย่อดล้เล็กเลยงงโอเคครับเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่นี่ทั้งหมดเนี่ยก็ยังยืนยันว่าเป็นตีนเขาค่ะแต่ว่าดังนั้นคือเมื่อสักครู่ที่คุณลุงพูดถึงสองหมือเนี่ยมันมาจากเรื่องออ่ทั้ง เทคนิคอลด้วยแล้วก็เรื่องของการเสื่อมค่าของสกุลเงินด้วยถูกไหมคะคุณลุงครับคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะเงินนี่มันมันหมดความหมายอะครับจะใช้นี่สามสิบเจ็ด t r i เลดอลลาร์ยังไงอะครับของอเมริกาประเทศเดียวเนี่ยเราทั้งโลกเนี่ยเขาก็รวมกันนะครับเอาทีเดียวเลยไหมต้องร้อยกว่า t r i l l นะฮะนี่ของทั้งโลกเนี่ยมันล้ลางนี่มันด้วยกันเอาทีเดียวเลยไหมนะฮะก็โดยการเปลี่ยนตีราคาค่าของคําใหม่ อเมริกาก็รวยเลยเพราะมีทองคําในฟอร์ดน็อกเยอะนะฮะเขาบอกว่ามีตั้งแปันกว่าตันนะคะคุณลุงก็ถ้าเปลี่ยนจากตีราคาเดิมมันเป็นอสองดอลลาร์ใช่ไหมแล้วเปลี่ยนเป็นสามสิบสามสาสิบสี่ดอลลาร์ใช่ไหมถ้าเปลี่ยนจากสามสิบสี่ดอลลาร์ตีราคาใหม่เป็นสักสองสามสามล้านดอลลาร์สมมุตินะฮะเนี่ยมันก็ใช้ดีได้เลยนะทำเล่นปะ ใช้นี่ได้แค่หนึ่งหนึ่งโกบาก็ได้ละสามสิบเจ็ด t ิ i l l i ยนหรืออะไรก็ได้คือคพวกนี้ทำได้ทุกอย่างะนะ่ะฮะทำอะไรก็ได้ได้ทุกอย่างแล้วคนที่เดือดร้อนคืออะไรคือประชาชนเนี่ยจะเดือดร้อนมากเลยนะครับทั้งทั้งโลกเลยก็เดือดร้อนเราดูอย่างตอนที่เขาปฏิวัติกันในฝรั่งเศสสดูคนเดือดร้อนมหาศาลเลยนะฮะแล้วบอลของฝรั่งเศสเนี่ยเงินเนี่ย จากปี1789ถึง1796เนี่ยนะประมาณสิบปีเนี่ยมันลงจากร้อยลงมาเหลือหนึ่งเรนี้มันท,ทังพรร่าต์อ่ะนะฮะซึ่งอันนี้มันเกิดขึ้นอีกแน่นอนนะฮะอันนี้มันจะเห็นว่าจากประวัติศาสตร์ซึ่งมันซ้ำรอยเสมอเนี่ยมันจะเกิดความวุ่นวายขึ้นและก็ที่จะเห็นคือว่าเกิดการจราจรขึ้นภายในประเทศเมื่อก่อนเราไม่นึกคะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆวันนี้เห็นแล้วใช่ไหมฮะในอเมริกาเนี่ย S <S <S จลาจนทั่วไปหมดแล้วในฝรั่งเศสเห็นไหมปนปวดหมดเลยแม้กระทั่งมาทางฝ่ายของเราก็เห็นการจะลาจนในอะไรเนปลาลใช่ไหมเราในเมืองต่างๆมันเริ่มแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นกอดทองคําไว้ให้แน่นนะครับมันจะขึ้นอีกเยอะครับขึ้นอีกเยอะจนกว่าโลกมันจะสงบนะฮะมันถึงจะหยุดขึ้น <S 2> <S 2> <S ซึ่งโลกไม่สงบหรอกครับอีกนานอีกนาน ค่ะแต่เมื่อสักครู่ที่คุณลุงมองเป้าหมายที่เป็นระยะสั้นๆนะคะแล้วก็บอกว่ามันก็อยู่ในโซนอันตรายที่อาจจะมี c o r r e รคชันมี o v e r b o ์บอทด้วยเหมือนกันเนี่ยตรงนี้เ,เราก็ระมัดระวังเอาไว้ถ้าใครที่เทรดดิ้งเนี่ยเขาจะต้องมีกลยุทธ์ยังไงดีคะคุณลุงคะมันอาจจะปรับฐานได้ใช่ไหมคะในช่วงสั้นๆแต่ภาพใหญ่นี้มันเป็นขาขึ้นไกลๆอยู่ละถ้าคนมีทองอยู่ในมือนะฮะนั่งทับไปก่อน รอจนกระทั่งอินดิเคเตอร์ตัวเนี้ยมันเปลี่ยนเป็นสีแดงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับหรือจากชานแนลอันเนี้ยรอจกนกระทั่งราคามันทะลุขึ้นไปข้างบนอย่างน่ากลัวเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะฮะยังเหตุการณ์ปกติที่สุดเลยนะเพราะฉะั้นก็ไม่รู้จะพูดยังไงเพียงแต่ว่าถ้าจะให้ดูช่วงสั้นๆก็คือว่าอ่าดูตรงเนี้ยเนี่ยถ้ามันเบรกขึ้นไปข้างบนอันเนี้ยค่ะ นะก็จะเกิดสภาวะอันตรายตรงนี้แต่ถ้ามันยังอยู่ในช่องของมันนะฮะมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปถึงเท่าไหร่ก็จับใดที่มันยังเขียวอยู่ก็ไปเรื่อยๆอาจจะถึงสี่พันสี่หมื่นสี่แสนไม่มีใครรู้เพราะถ้ามันขึ้นเรื่อยๆแถบนี้ก็เขียวเรื่อยๆไม่เปลี่ยนสีนะครับก็สังเกตอันนี้ดูอินดิเคเตอร์พวกนี้ดู คือเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่ตลาดมันจะลงโดยที่อันนี้ไม่เปลี่ยนเป็นสีแดงเป็นไปไม่ได้ไอ้ตัวเลขนี่มันมาจากการคำนวณเนี่ยใช่ไหมคำนวณโมเมนตัมของการขึ้นการลงของสองราคาเพราะฉะนั้นถ้ามันจะเปลี่ยนเทรนด์เป็นดาวเทรนด์อันใหญ่ราคาจะตกโมโหรานเนี่ยไอ้นี่มันแดงก่อนค่ะแล้วราคามันไม่ขึ้นขึ้นขึ้นลงปุ๊บเลยอย่างนี้ไม่มีอะฮะมันต้องสร้างท็อปขึ้นมาก่อนให้ท็อปเฟซฟีแล้วก็ลง ไม่ใช่ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วปุ๊บอย่างเงี้ยมันมัน,ม,นมันไม่ใช่ราคาแล้วเพราะขนาดที่มันสร้างท็อปอยู่เนี่ยเป็นท็อปเฟสฟีเพื่อจะลงเนี่ยขนาดที่สร้างอยู่เนี่ยแถบสีเขียวมันจะแคบลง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 เตือนเราค่ะพอมันแคบลงมากมากปั๊บเนี่ยมันก็บีบเข้าหากาันเปลี่ยนปุ๊บเป็นสีแดงเราก็ออกเพราะฉะนั้นเราจะมีสัญญาณเนี่ยบอกเราล่วงหน้ามาเรื่อยๆนะฮะก็ไม่ไม่มีอะไรต้องกังวลน,นะครับ ตอนนี้นั่งครับว่าถือถือว่าอดทน,น,นต่อความมั่งคั่งต่อไปอดทนต่อความมั่งคั่งนะคะอันนี้เป็นโอวัลีเด็ดมากมานะคะกิตาไปได้ยินคุณลุงอยู่ในรายการหนึ่งคุณลุงบอกว่าไม่ถึงแสนไม่ขายในอันนี้จริงเท็จแค่ไหนคะหรือว่าตอนนี้ถึงแสนคุณลุงก็ไม่ขายล้วจาไม่ได้แต่ทำไมมักน้อยจังเลยคุณลุงพูดเองนะคะเออครับมักน้อยจังเลยจริงๆต้องดูสีครับ ดูสีดูเทรนด์เนี่ยนะฮะถ้ามันยังอัพเทรนด์อยู่เนี่ยพันนึงก็ไม่ขายหมื่นนึงก็ไม่ขายแสนนึงก็ไม่ขายแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นดาวเทรนด์เนี่ยนะฮะพันนึงก็ขายหมื่นนึงก็ขายเท่าไหร่ก็ขายสโลว์บคุณลงดูอินดิเคเตอร์เราดูเทรนด์ดูอินดิเคเตอร์เป็นหลักครับ โมงสู่1ล้าน Subscribers เป็นกำลังใจพวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้และสับสุุนเพิ่มเติมนะคะด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน Description นี้เลยค่ะ